รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สัทธัมมา นุภาวะ ปาลิโต จารามิ ชินะปัญชเร
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพค่ะนี่คือรายการส่องธรรมกับดิฉันรัตมณีกังวานไกลค่ะ วันหยุดหลายๆคนนั้นเลือกที่จะใช้สำหรับการอยู่กับครอบครัว และการอยู่กับครอบครัวที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่งครอบครัวชาวพุทธ นั่นก็คือการได้มีโอกาสไปทำบุญตามวัดต่างๆค่ะ วันนี้เรามีวัดที่เราเดินทางไปมาแนะนำพร้อมกับเรื่องราวดีๆ ที่นำมาฝากเช่นเคยค่ะ
ขอเจริญพร ท่านผู้ชมรายการทุกท่าน อาตมาภาพ พระปลัดญาณเดชจันทโสภโน เจ้าวาดวัดใหม่40,000ก็ได้วันนี้เป็นวันมหาบุญมหากุศลอย่างยิ่งใหญ่ ก็คือวันทอดผ้ากฐินสามัคคี ของวัดใหม่40,000ก็ได้รับความเมตตา จากญาติโยมสาธารณชน ทุกท่าน ที่มาร่วมอนุโมทนาพระผ้ากฐินในวันนี้ มาร่วมบริจาคทรัพย์ ในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา ถาวรวัตถุ ของวัดใหม่40,000และญาติโยมก็ยังร่วมเป็นเจ้าภาพ ร้านอาหารโรงทาน ในการเลี้ยงสาธารณชนทั้งหลายที่มาจากทุกสารทิศ ก็เป็นที่น่าปลาบปลื้มอย่างยิ่ง ที่แม้ว่าวันนี้ฝนฟ้าจะไม่อำนวยจะตกตลอดแต่ญาติโยมก็มากันอย่างคับคั่งเต็มวัด เพราะมาด้วยแรงศรัทธา ศรัทธาในการสร้างบุญสร้างบารมี ถึงแม้ฝนฟ้าจะตก โยมก็ยังมาหลั่งไหลกันมาร่วมอนุโมทนาในการทอดพระกฐิน นี่คือการแสดงพลังแห่งความศรัทธา ในทางพระพุทธศาสนา ในการที่เราจะสละทรัพย์ ซึ่งตามกำลังศรัทธา มาสร้างถาวรวัตถุมาบูรณะอุโบสถของวัดใหม่40,000เพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่ญาติโยมได้บริจาคปัจจัยคนละมากคนละน้อย ทุกบาททุกสตังค์ อาตมาภาพ ก็จะนำไปบูรณะปฏิสังขรณ์อุโบสถ ของวัดใหม่40,000ให้มั่นคงถาวร เพื่อใช้ในกิจการคณะสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนา และญาติโยมยังได้มามีการสมาทานรักษาศีล เรียกว่ามาเพิ่มบุญ มาต่อบุญ แล้วยิ่งในขณะนี้เป็นช่วง เศรษฐกิจที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยก็คือสถานการณ์โควิด ที่กลับมาระลอกสอง แต่ก็อยากให้ญาติโยมทั้งหลายให้เรามีสติ สติตั้งมั่น ในการดำรงชีวิตของเรา อยู่แบบพอเพียง ดังที่ในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้ตรัสไว้ว่าให้อยู่อย่างพอเพียง ถ้าเราอยู่อย่างพอเพียงแล้วเนี่ย อะไรที่เข้ามากระทบเรา เราก็สามารถดำรงอยู่ได้ ด้วยการมีสติ ในการดำรงชีวิตของเรา ให้มีสติในการที่เราก่อนคิดก่อนทำก่อนพูด มีสัมปชัญญะรู้ตัวขณะทำขณะพูด ว่าเราทำอะไรอยู่ นั้นไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไร สถานการณ์ต่างๆจะเป็นอย่างไร เราทำอะไรก็ให้เรารู้ตัว มีสติอยู่ตลอดเวลา แล้วเราจะมีความสุข โดยเฉพาะว่าช่วงนี้ทุกคนก็หวาดกลัวเรื่องโควิดกัน เราก็ระมัดระวังตัวป้องกัน ทำตามที่รัฐบาลแนะนำสาธารณสุขแนะนำ ว่าให้สวมหน้ากากใช้เจลล้างมืออยู่ห่างกันพอประมาณเนี่ย เราก็ป้องกันได้ส่วนหนึ่งแล้ว แล้วสิ่งที่สำคัญ คือความรักความสามัคคีของคนไทยด้วยกัน เราต้องเทิดทูนไว้ถึงสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสถาบันหลัก ของเราในประเทศไทยนี้ และก็ ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่าน ที่มาร่วมบุญร่วมกุศลในวันนี้ ก็อาตมาภาพ ก็ขอพรพระรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนี้ จงดลบันดาลให้ท่านผู้ชมรายการทุกท่าน ประสบแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ปราศจากทุกโศกโรคภัยอุปัทวันตรายทั้งปวง เป็นผู้ที่เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณ ธนสารสมบัติ พิพัฒนมงคล ขอความสมบูรณ์พูนผล จงมาเกิดมีแก่ท่านทั้งหลาย ขออำนาจพระพุทธรัตน์กำจัดทุกข์ ให้เกิดสุขสิริศักดิ์เป็นหลักฐาน ขออำนาจพระธรรมรัตน์กำจัดพาล ให้ชื่นพานผุดผ่องเป็นยองใย ขออำนาจพระสังฆรักษ์กำจัดโรค ให้สิ้นโศกสิ้นทุกข์มีสุขสดใส ขอเดชะรัตน์เป็นฉัตรชัย อำนวยอวยพรชัยให้ท่านผู้ชมทุกท่าน จงมีความสุขทุกทิวาราตรีการเทินขอเจริญพร
ยังคงขออนุญาตที่จะประชาสัมพันธ์ให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าหากท่านผู้ชมท่านใดนะคะ อยากจะติชมรายการหรือว่าพูดคุยกับรายการ เข้าไปตามสื่อโซเชียลมีเดียที่เราขึ้นไว้ก็ได้ค่ะ และหากท่านผู้ชมอยากจะแนะนำให้เราเดินทางไปตามวัดใด หรือว่าวัดใดมีกิจกรรมใดที่น่าสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะ วันนี้รัตมณีกังวานไกลและทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ